มาถึงคำถามข้อที่ห้าครับคำถามจากโตโยต้าครับ ข้อนี้เงินรางวัลเพิ่มเป็น สี่หมื่น บาทครับ
คำถามจากโตโยต้าเสาร์นี้ยังคงเป็นเรื่องการขับขี่ปลอดภัยค่ะ ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัย จะเป็นวิธีไหนไปฟังจาก วี ที อาร์ ค่ะ
โอ้โห เครื่องยนต์ก็พร้อม น้ำมันก็เต็มถัง รถก็ล้างใหม่เอี่ยมขนาดนี้ได้เวลาไปเที่ยวกันแล้วครับ เอ๊ะแต่ว่ามันยังไม่ครบนะสิครับการขับขี่ที่ปลอดภัยในหน้าร้อนเนี่ยยังมีอย่างนะครับที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนั่นก็คือยางนั่นเองครับ ว่าแต่การเติมลมยางแบบไหน ถึงจะปลอดภัยครับ อืมสิ่งสำคัญของการเติมยางรถยนต์ควรวัดแรงกดดันของยางรถนะครับในขณะที่ยางยังเย็นอยู่เสมอ หรือยังไม่ได้ออกวิ่งเพราะว่าถ้าออกวิ่งไปแล้วนะครับยางจะเริ่มร้อนแล้วการวัดค่าเนี่ยก็จะไม่ได้ผลการวัดที่ถูกต้องเลยนะครับและต้องเติมตามที่หนังสือคู่มือบอกไว้นะครับ รถบางรุ่นนะครับยางหน้ากับหลังใช้แรงดันไม่เท่ากันแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับหน้าหลังมักจะเท่ากันฉะนั้นนะครับต้องอ่านดูให้ดีนะครับคำถามของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ทราบกันไหมครับว่าการเติมลมยางแบบไหนที่อาจทำให้เกิดยางระเบิดได้ระหว่าง เติมลมมากเกินไปหรือเติมลมน้อยเกินไป ทราบไหมครับ
ทราบครับ
อืมดีงั้นเติมอีก อีก อีกเติมอีก
เติมเองแล้วกันครับ
เอา เอา เติมยังไงอ่ะ
การเติมลมยางแบบไหนที่จะทำให้ยางระเบิดได้มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปคะ
เขียนคำตอบเลยครับ มากเกินไป หรือน้อยเกินไปครับ พร้อมแล้วยกคำตอบครับ
จะตกรอบกลับบ้านหมดหรือว่าจะเข้ารอบหมด
อ้าวก็ไม่แน่
ฮะ
มากเกินไปมากเกินไปมากเกินไปทั้งนั้นเลย
ตอบเหมือนกันหมดเลย
ครับผม ทั้งสิบห้าคนนะครับตอบเหมือนกันหมดเลยคือมากเกินไป ถ้ามากเกินไป ถูกเข้ารอบทั้งหมด แล้วถ้าน้อยเกินไปล่ะ สิบห้าคน กลับบ้านเลย ผมก็กลับผมก็ไม่อยู่ไม่มีรู้จะพูดกับใครไงเราก็ไม่รู้จะจะจะอยู่หาแห้วอะไรใช่ไหมฮะ แล้วมันก็ต้องกลับด้วยกันแหละครับแต่ผมก็ต้องให้ น้องหมวยแล้วครับยืนยันว่าถูกหรือผิดครับ
ค่ะ ค่ะ การเติมลมยางที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ยางระเบิดนั้น จะมากเกินไปหรือน้อยเกินไปไปฟังเฉลยค่ะ
คำตอบก็คือ การเติมลมยางอ่อนเกินไปครับการเติมลมยางอ่อนมากเกินไป ทำให้ช่องว่างภายในยางเกิดมากขึ้นในขณะที่รถวิ่งแรงดันภายในลมยางเกิดการขยายตัวมากขึ้นกว่าปกติ ดังนั้นจะทำให้ส่งผลถึงการระเบิดของยาง
น้อยเกินไปค่ะ